นี่พี่กระโดดพี่พิว อุ้ยน้อง น้องอยู่มุมอ่ะ น้องไม่ทำพี่ใช่ไหม อุ้ยเขาเห็นชื่อเราใช่ไหมครับเหมือนที่เราเห็นชื่อเขา เขาอาจจะแบบเคยดูพี่โมดเกมอยู่ก็ได้อย่างเงี้ย อุ้ยน้อง สวักลี นี่คือหมาป่าเดียวดายที่ดุที่สุดเท่าที่โลกเคยมี ตั้งไอวอลปิดตัวเองเอ้ยน้องรอพี่ด้วย น้องพี่จะช่วยน้อง ยังไงดีวะน้องเอ้ยเอ้ย เร็วๆไอวอลพังเดี๋ยวนี้ เอาน้องก็ตุยสิทำอย่างเงี้ย น้อง โอ้โห คงไม่ใช่บอทใช่ไหมครับท่านผู้ชมช่วยดูนะครับและคอมเมนต์กันมานะครับเอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับอย่างที่น้องๆขอกันมานะครับหมาป่าเดียวดายนะครับจริงๆชีวิตจริงพี่ก็เดียวดายอยู่แล้วโอเครู้สึกว่าเขาจะเลือกปืนนะครับแมตช์แรกมาเราจะ รอเจอเขา3 2 1เจอน้อง ไปเอ้ยพี่ไปแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องจะโผล่มายังไงเอ้ยเอ้ยยิงเลยยิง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 อุ้ยอุ้ยน้องน้องพี่ reload แป๊บหนึ่ง อุ้ย ขอโทษนะ อุ้ย ชนะด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะแมตช์นี้เขาอาจจะแบบต้องพังอาจเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ อุ้ยเอาแล้วเขายิงแล้วครับ เขายิงเปิดจุด เราจะรอครับเขาเปิดจุดเราก็จะยิงเขา นี่น้องจะไม่ออกใช่ไหม เอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วเรียบร้อยเอ้ยเขามีบาเรียเฮ้ยบาเรียเท่ว่ะอุ้ยเขากันเป๊ะเลยอ่ะเขารู้ว่าเราจะยิงใส่ ว่ายังไงน้องพี่จู่โจมเข้ายิงนี่เนี่ยเอาให้เจอ อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้น้องหยุดยิงพี่ก่อนน่ะพี่ก็ต้องหยุดบ้าง น้อง สวักลี วิ่งไปวิ่งมาด้วยท่านผู้ชมเอาแล้ว นี่ไง สวักลีน้องเมื่อกี้พี่ยิงน้องหนึ่งชุดแล้วน้องไม่ยิงพี่ไง พอน้องยิงพี่ก็หยุดบ้าง เดี๋ยวพี่จะลองดูซิว่าวงแรงไหมนะ อุ้ยท่านผู้ชมวงแรงนี่นะ อุ้ยตุยเลย พ่ายแพ้ หลับเลยครับง่วง ง่วงมากเลย 1-1 ไปครับท่านผู้ชม น้องสู้กันใหม่ มาเลยมาเลย MP อะไรนะ MP50 ตัวเนี้ย น้องอยู่ไหนพี่จะ น้อง เก็บปืนเหรอ อุ้ยน้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ มีความเย็น เจ็บเล็กน้อย สวัสดีน้องสวัสดีจ้าเฮ้ย คุณผู้ชมครับ คงไม่ใช่บอทเนาะ ใช่ไหมแค่เขาหยุดเล่นหยุดยิงเรา นี่หัดตั้งไอวอลครับท่านผู้ชม หัดตั้งไอวอลหมาป่าเดียวดายมีเพื่อนซะแล้วเอ้ย ไอวอลพี่สวยมั้ยจ๊ะน้อง อ้าวไอวอลตั้ง ซ้อนได้ด้วยโอ้ โดดอุ้ยน้องรู้สึกว่า น้องไม่อยู่แล้วน้องไปไหนเนี่ย น้อง ไปไหนวะ อ้าวนึกว่าน้องอยู่ขอบวงเปา ไม่เป็นไรครับให้แต้มน้อง แมตช์ต่อมาแล้วท่านผู้ชม โอเคน้องมาเรามายิงกันสักตั้งหนึ่ง นี่พี่กระโดดพี่พิวอุ้ยน้อง น้องอยู่มุมอ่ะ น้องไม่ทำพี่ใช่ไหม อุ้ยเขาเห็นชื่อเราใช่ไหมครับเหมือนที่เราเห็นชื่อเขา เขาอาจจะแบบเคยดูพี่โมดเกมอยู่ก็ได้อย่างเงี้ย อุ้ยน้อง สวักลี ดู skin พี่ด้วย skin พี่สวยไหม นี่คือหมาป่าเดียวดายที่ดุที่สุดเท่าที่โลกเคยมีให้พี่คานเล่นนิดนึง นี่อ๋อคานเอ้ยเอ้าน้องตุยแล้ว ดู กำลังจะบอกว่าคานตั้ง ice wall ได้อุ้ยเพิ่งรู้ เอาแล้วครับรอบที่5แล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเขาเปิดจุดครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าถามว่าเราได้อะไรจากน้องเขาเราได้ skill อันเนี้ย skill อะไรก็ไม่รู้ครับที่เป็น barrier สีม่วงๆอ่ะผมชอบจังเลย พอยิงไปแล้วมันกันกระสุนได้รอบด้านนี่ หัดปาระเบิดน้องหัดปาระเบิด ขึ้นมาได้ไหมน้อง น้องขึ้นไม่ได้พี่ลง พี่จะลงมาหาน้องเองน้องตั้ง ice wall ใช่ไหมพี่ก็ตั้งมั่ง พี่ตั้ง แล้วพี่ก็ตั้งอ่ะปิดเลยปิดเลย ปิดเลย แล้วเราก็มาจูจีกันตรงนี้ <laughs> โอ้ยหยอกหยอก สวัสดีสวัสดีวงมาน้องวงมาว่ะ เอาไงดีวะ เราต้องออกครับท่านผู้ชมออกออกออก จะได้วิ่งไปตรงกลาง อ้าว มันยิงไอ้วอลได้นี่ว่ะอ่ะพี่ช่วยยิงพี่ช่วยยิงนะน้องพี่จะไปตุยก่อนน้องอีกเอ้าน้องแซงพี่โธ่ อุ้ย อุ้ยน้องไปก่อนเลยอ่ะ เท่าไหร่32 <laughs> ยอดปิดตาเก็บปืน เอาละครับแมตช์ที่6ชึบปุ๊บน้องพี่มาแล้ว น้องอันนี้ barrier อะไรเนี่ย barrier นี่ดีนะครับผมชอบจังเลย skill เนี้ย เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยน set skill ที่ผมเล่น มันมีอะไรบ้างมันมีระเบิดระเบิดอะไรครับระเบิดความเย็นไงระเบิดไอซ์ แบบนี้ใช่ไหม อุ้ยน้องน้องทำอะไรอยู่ น้อง พี่อยู่ทางนี้ น้องจะไม่ยิงพี่หรือไง พี่ก็ไม่กล้ายิงน้องสิน้อง ไอ้วอพี่สวยไหมจ๊ะ อุ้ยน้องน้องอย่าจองขอบวงน้องจองขอบวงตลอดเลยอ่ะอุ้ยเรามาช้ากว่าเขาครับอุ้ยดูเลือดเราสินิดเดียวเอง ให้แต้มเราอีกแล้ว 4-2 รอบตัดสินเอาแล้ว รอบตัดสินนี่ต้องมีการแย่งครับแย่งกันเข้าวงใน ทุกคนอยากเข้าวงใน ทุกคนอยากตุย เฮ้ยมันแข่งอะไรกันวะเนี่ยแข่งตุยกันเนี่ย น้องอยู่เหลี่ยมไหนอุ้ยน้องชิดขอบวงแล้วน้องชิบหายแล้วค่ะ ตั้งไอวอลปิดตัวเองเอ้ยน้องรอพี่ด้วย น้องพี่จะช่วยน้อง ยังไงดีวะ พี่ต้องช่วยน้องให้ได้เอ้ย พี่ต้องเอาน้องออกมาจากขอบวงให้ได้ มันอุ้มได้ปะวะเกมเนี้ยเอ้ยน้องเอ้ยเอ้ย เร็วๆไอวอลพังเดี๋ยวนี้ เอาน้องก็ตุยสิทำอย่างเงี้ย น้อง โอ้โห น้องจ๋าทำไมยอมให้พี่อย่างนี้ล่ะจ๊ะ คงไม่ใช่บอทใช่ไหมครับท่านผู้ชมช่วยดูนะครับและคอมเมนต์กันมานะครับนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะมาเล่นทุกวันเลยหมาป่าเดียวดายนะ สนุกดีเหมือนกันครับนะ โอ้ คงไม่ใช่บอทหรอก เอาละพี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย